บัณฑิตของมหาวิทยาลัยสยามที่รักทั้งหลาย ผมในนามของคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยสยาม ขอแสดงความชื่นชมเป็นอย่างยิ่งในความสำเร็จที่เกิดจากความพยายามในการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ จนสำเร็จการศึกษาในวันนี้ และเพื่อให้พิธีที่ได้จะได้จัดขึ้น มีความสมพระเกียรติขององค์ประธาน มหาวิทยาลัยจึงได้จัดพิธีซ้อมรับปริญญาทั้งการซ้อมย่อยและซ้อมใหญ่ จึงขอให้บัณฑิตทั้งหลายได้ตั้งใจในการซ้อมรับปริญญาในครั้งนี้ เพื่อให้พิธีประทานปริญญาบัตรที่จะจัดขึ้นนั้น เป็นพิธีที่สมเกียรติภูมิของบัณฑิตทุกท่าน ที่สำเร็จการศึกษาในครั้งนี้ ผมเองคิดว่าความสำเร็จของเราในวันนี้นั้น เกิดจากพื้นฐานที่ทางมหาวิทยาลัยได้ให้การศึกษากับท่านทั้งหลาย และเกิดจากความพยายามของท่านทั้งหลายในการที่มีมานะบากบั่นศึกษาเล่าเรียน รวมทั้งที่จะขาดไม่ได้ก็คือกำลังใจจากบิดามารดา จากคนในครอบครัวของท่าน ในวันนี้จึงอยากให้ท่านทั้งหลายนั้น ได้นึกถึงบุคคลต่างๆ ที่ทำให้ท่านทั้งหลายนั้นได้ประสบความสำเร็จในวันนี้ และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ความสำเร็จของท่านในวันนี้นั้น คงจะนำไปสู่ความสำเร็จทั้งในแง่อาชีพส่วนตัวของท่าน ในการที่จะสร้างอนาคตที่ดีกว่า ทั้งตัวท่านเอง ทั้งครอบครัว และที่สำคัญที่สุดก็คือประเทศชาติ และโลกของเรา ผมขอกล่าวอีกครั้งหนึ่งว่า ไม่มีความสำเร็จใดของมหาวิทยาลัยสยามนั้น จะยิ่งใหญ่ไปกว่าการที่เราได้ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ มีคุณธรรม ออกไปรับใช้สังคม ผมมีความมั่นใจในบัณฑิตของมหาวิทยาลัยสยามทุกคน และในโอกาสนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนอีกครั้งหนึ่ง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านทั้งหลายนั้นคงจะได้ปฏิบัติหน้าที่ต่างๆ ให้สมกับเป็นความหวังที่สำคัญกับของสังคม และพึงระลึกไว้เสมอว่า มหาวิทยาลัยสยามนั้นเหมือนกับบ้านที่สองของเราทุกคน ไม่ว่าท่านจะสำเร็จการศึกษาไปนานเท่าใดก็ตาม ท่านก็ยังเป็นสมาชิกของมหาวิทยาลัยสยาม ท่านยังเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง เป็นศิษย์ของมหาวิทยาลัยสยามอยู่ตลอดไป และในโอกาสนี้ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่ง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนนั้นคงจะได้ช่วยกันสรรสร้างสังคมที่ดีกว่าให้กับประเทศของเรา และให้กับสังคมไทยในอนาคตต่อไป ขอบคุณครับ Dear Siam University graduates, the commencement day is a day that we recognize the hardship and effort that you have made towards the course of studies, and to congratulate the success that all of you have earned. Therefore, on behalf of the faculties of Siam University, I would like to express my warmest wishes on this coming special royal occasions, and would like to say that we confident that the education you receive from this institution will be a solid foundation to build a better future for yourself, for your countries, for your regions, and for the world. So once again, congratulations, new graduates. You are the hope of our institution. Thank you very much for your attention.
ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตทุกท่าน ณ ที่นี้ผู้ซึ่งจะเข้าสู่พิธีอันทรงเกียรติ ซึ่งจัดขึ้นแด่ท่านทั้งหลาย คือการรับประทานปริญญาบัตร อันเป็นผลมาจากการภาคเพียรพยายาม และความรู้ความสามารถของแต่ละท่าน การแต่งกายที่ถูกระเบียบ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญประการหนึ่ง ซึ่งบัณฑิตทุกคนจะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องดังนี้ บัณฑิตชาย สวมชุดสากลแบบสุภาพ สีกรมท่า หรือสีดำ สวมรองเท้าหุ้มส้นสีดำ และสวมครุยบัณฑิต ทรงผมสุภาพ บัณฑิตหญิง สวมชุดนักศึกษาตามระเบียบของมหาวิทยาลัย สวมกระโปรงสีกรมท่าหรือสีดำ แบบสุภาพเรียบร้อย ยาวคลุมเข่า สวมครุยบัณฑิต สวมถุงน่องไม่มีลาย และสวมรองเท้าหุ้มส้นสีดำแบบสุภาพ บัณฑิตที่เป็นข้าราชการพลเรือน สวมเครื่องแบบปกติขาว สวมรองเท้าหุ้มส้นสีดำ และสวมครุยบัณฑิต ทรงผมแบบสุภาพ และเพื่อให้ภาพถ่ายของทุกท่านปรากฏออกมาอย่างงดงาม จึงควรดูแลทรงผมให้เรียบร้อย โดยเฉพาะมหาบัณฑิต และบัณฑิตหญิงที่ผมยาว ควรรวบผม หรือเกล้าผมเปิดหน้าด้านข้าง ห้ามประดับหรือตกแต่งเครื่องประดับใดๆบนศีรษะ จะช่วยให้ภาพถ่ายรับปริญญาบัตรที่งดงาม เห็นใบหน้าชัดเจน บัณฑิตทุกท่านต้องไม่สวมเครื่องประดับอื่นใดนอกจากครุยวิทยาฐานะ บัณฑิตทุกท่านจะต้องอยู่ในความสงบและเตรียมพร้อม เมื่อองค์ประธานเสด็จเข้าสู่ที่ประชุม ทุกท่านที่อยู่ในที่นั้นต้องยืนขึ้น และถวายความเคารพ โดยผู้ชายถวายคำนับ และผู้หญิงถอนสายบัว ผู้ที่อยู่ในเครื่องแบบข้าราชการทั้งชายและหญิง ถวายคำนับและยืนตรง จนกว่าองค์ประธานจะประทับนั่ง ทุกคนจึงถวายความเคารพอีกครั้ง แล้วจึงนั่งลงอย่างระมัดระวัง สำรวมกิริยาต่างๆ ให้เป็นไปโดยสวยงาม นิ่มนวล ไม่ก่อให้เกิดเสียงดัง หลังจากการถวายรายงาน หรือขั้นตอนเบื้องต้นของพิธีการแล้ว ก็จะถึงเวลาที่สำคัญที่สุดของชีวิตทุกท่าน คือการเข้ารับประทานปริญญาบัตรอันทรงเกียรติจากองค์ประธานในพิธี ขั้นตอนการเข้ารับประทานปริญญาบัตรนั้น บัณฑิตทุกท่านจะต้องคอยดูอาจารย์จากผู้ควบคุมแถว เมื่อได้รับสัญญาณ ขอให้ทุกท่านยืนขึ้นพร้อมกัน เมื่อได้รับสัญญาณอีกครั้ง จึงทำความเคารพแล้วซ้ายหัน จากนั้นเดินตรงเรียงแถวไปยังเวทีซ้ายมือของตัวท่าน บนเวทีจะมีเครื่องหมายกำหนดไว้สองตำแหน่ง คือตำแหน่งที่เก้าตรงหน้าองค์ประธาน ซึ่งท่านจะต้องซ้ายหันยืนตรง เพื่อถวายความเคารพ เมื่อได้ยินเสียงขานชื่อ จึงก้าวไปยังหน้าที่ประทับ เมื่อยืนตรงจุดแล้ว ขอให้บัณฑิตตั้งใจ มีสมาธิแน่วแน่ ทำกิริยาเอางาน รับประทานปริญญาบัตร เชิญปริญญาบัตรเข้ามาแนบอก หลังจากนั้นจึงก้าวถอยหลังไปสี่ก้าวโดยไม่หันหลัง ถอยไปยังจุดที่กำหนดไว้จุดที่สองแล้วยืนตรง เท้าชิดกัน แล้วถวายความเคารพ พร้อมกับบัณฑิตที่อยู่จุดที่สิบเอ็ด จากนั้นทำขวาหันกลับไปยังที่นั่งของบัณฑิต โดยเชิญปริญญาแนบอกไว้ตลอดเวลา และก่อนนั่งลงต้องถวายความเคารพอีกครั้งหนึ่ง ขั้นตอนเข้ารับประทานปริญญาบัตรจะเป็นไปอย่างต่อเนื่อง งดงาม หากทุกท่านปฏิบัติตามโดยถูกต้องตามจังหวะที่ได้ฝึกซ้อมไว้กันอย่างพร้อมเพรียง ซึ่งจะต้องเกิดได้จากการมีสมาธิ ความมั่นใจ ไม่ตื่นเต้นจนเกินไป การถวายความเคารพบัณฑิตชาย และบัณฑิตที่เป็นข้าราชการทั้งชายและหญิง วิธีถวายความคำนับที่ถูกต้องมีดังนี้ ต้องทำความเคารพโดยโค้งคำนับ เริ่มจากยืนตัวตรง เท้าชิดกัน แขนและมือแนบลำตัว เมื่อทำการโค้งลง ให้โน้มลำตัวตั้งแต่ระดับเอวขึ้นไป โดยให้สายตาอยู่ในระดับกระดุมเสื้อเม็ดที่สอง ลักษณะการโน้มลำตัว จะต้องไม่ทำเหมือนการผงกศีรษะ จากนั้นค่อยๆยืดลำตัวขึ้นตามเดิม การเชิญปริญญาบัตรบัณฑิตทุกคนต้องปฏิบัติถูกต้อง คือการเชิญปริญญาบัตรแนบอก โดยที่แขนแนบลำตัวตลอดเวลา จนกว่าจะเข้าที่นั่งประจำตัวของตน และนั่งรอในอาการสำรวม โปรดระวังอย่าเอาปริญญาบัตรมาแกว่งเล่น หรือชูเล่นเป็นอันขาด ส่วนการเดินลงเวที เมื่อบัณฑิตเดินลงเวที บัณฑิตต้องไม่เดินแกว่งแขน ในขณะเดียวกัน ต้องเชิญปริญญาบัตรแนบอกตลอดเวลา ในขณะเดินกลับเข้าที่ ดังที่กล่าวมาแล้วนั้น จะเห็นว่าพิธีการเข้ารับประทานปริญญาบัตรของบัณฑิต จะเป็นไปอย่างสง่างามและสมศักดิ์ศรีได้ ย่อมเกิดจากความตั้งใจฝึกซ้อมตามขั้นตอนต่างๆอย่างถูกต้อง นับตั้งแต่การฝึกเอางานอย่างคล่องแคล่ว โดยไม่ลืมช้อนมือไปใต้มุมปกปริญญาบัตร และเชิญมาแนบอก ระมัดระวังที่จะก้าวไปจุดรับประทานปริญญาบัตรตามจุดที่กำหนดไว้ เพราะว่าท่านจะยื่นแขนไปรับประทานปริญญาบัตรได้อย่างสวยงามพอดี มิฉะนั้นท่านอาจจะเอื้อมมือไปไม่ถึงปริญญาบัตร ขณะรับประทานปริญญาบัตรจากองค์ประธาน ควรยืนตรง มองไปยังองค์ประธาน อย่าก้มหน้า กำหนดระยะทางมาจุดที่สิบเอ็ดให้แม่นยำ อย่าหันกลับมามอง ขณะอยู่บนเวที แม้ว่าจะเกิดความไม่แน่ใจว่า ถอยกลับมาถึงจุดที่สิบเอ็ดหรือไม่ ถ้าหากบัณฑิตคนที่ต่อจากท่าน ถวายความเคารพองค์ประธานแล้ว ให้ถวายความเคารพ พร้อมๆกันทันที และหากเกิดข้อผิดพลาดในขั้นตอนใดก็ตาม โปรดอย่าตกใจ โดยให้ทำขั้นตอนต่อไปทันที อย่าหยุดชะงัก สุดท้ายคือเรื่องการสวมหมวก ให้บัณฑิตทุกท่าน สวมหมวกตั้งแต่รายงานตัวเข้าแถว เพื่อเข้าห้องประชุมให้เรียบร้อย ขอให้บัณฑิตทุกท่านได้ฝึกซ้อมการเข้ารับประทานปริญญาบัตรทุกขั้นตอนให้คล่องแคล่ว จนเกิดความมั่นใจและพร้อมเพรียง เพื่อที่จะเข้ารับประทานปริญญาบัตรอย่างถูกต้อง สง่างาม สมกับเป็นวันภาคภูมิใจของเรา